สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผม กันนภัทรทุกเช้าเสาร์อาทิตย์แบบนี้เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้นะครับจะเริ่มกันด้วยพาไปดื่มกาแฟที่มีชื่อกลิ่นกาแฟที่หอมหวนชวนให้ดื่มมากๆก็คือ กาแฟกลิ่นตีน หรือว่าเรียกให้สุภาพนะครับกาแฟกลิ่นเท้านั่นเองครับ ถึงจะชื่อกาแฟกลิ่นตีนหรือว่ากาแฟกลิ่นเท้านะครับแต่รสชาติเนี่ยละมุนสะอาดหวานเหมือนแอปเปิลสีแดงของโรงคั่วกาแฟนะครับชื่อว่า Sleep Enemy แปลตรงตัวว่าศัตรูการนอนตั้งอยู่บริเวณแยกสะพานควายประดิพัทธ์เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันเก้า ครับเราจะมาคุยกับคุณแจ็ควัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับเจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครับคุณแจ็คครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อมนตรีอริยภักดิ์วิญโยนะครับชื่อเล่นชื่อแจ็คเป็นเจ้าของโรงคั่ว Sleep Enemy ครับ
กาแฟกลิ่นตีนเนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีที่มาที่ไปยังไงครับพี่
กาแฟกลิ่นตีนเป็นกาแฟที่สำหรับผมมันน่าสนใจเลยเลยทำออกมาก็คือ ก่อนที่เราจะคั่วกาแฟครับเราจะได้เป็นวัตถุดิบเป็นสารกาแฟเมล็ดกาแฟครับซึ่งมันหน้าตามันหรือว่ากลิ่นมันเนี่ยไม่ดีเลยครับแต่พอหลังจากที่เราคั่ว มันให้รสชาติที่แบบ ยอดเยี่ยมมากๆผมเลยผมเลยรู้สึกว่ากาแฟตัวนี้มันแบบมันเหมือนมีความความพิเศษในตัวมากๆเลยก็เลยเอามาทำเป็นคอนเซ็ปต์กาแฟกลิ่นตีนนะ
ที่ตั้งชื่อว่ากาแฟกลิ่นตีนเนี่ยกลิ่นมันเหมือนตีนจริงๆหรือเปล่าครับ
ที่จริงมันเป็นกลิ่นตีนจริงๆนะแต่เป็นก่อนคั่วนะครับคือพอผม test หนึ่งกิโลเนี่ยผมได้ตัวอย่างมาหนึ่งกิโลแล้วผม test แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นกาแฟที่คุณภาพรสชาติสูงมากๆครับทีนี้พอหลังจากนั้นพอ test เสร็จเนี่ยก็เลยสั่งเป็นกระสอบใหญ่ๆมาคั่วนะครับทีนี้พอสั่งมาเป็นกระสอบใหญ่เนี่ยความเข้มข้นของกลิ่นตีนนะครับมันแบบชัดเจนมากคือระหว่างเรานั่งคั่วกาแฟเนี่ยครับก็จะได้กลิ่นแบบเอ๊ะมันคือกลิ่นอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็บอกกลิ่นตีนนี่หว่า <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยนะคือกลิ่นที่แบบเหมือนกลิ่นตีนแต่รสชาติเป็นแอปเปิลสีแดงอย่างเงี้ยผมผมก็เลยรู้สึกชอบคอนเซ็ปต์นี้ก็เลยเอามา present ให้ลูกค้ารู้จักกาแฟกลิ่นตีนครับ
ตอนที่ตั้งชื่อว่ากาแฟกลิ่นตีนเนี่ยมีใครแย้งบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่มีนะส่วนใหญ่มันเป็นการคิดแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะเพราะว่าเหมือนซีรีส์นี้มีเป็นเป็นกลุ่มพี่น้องทำงานกันสามคนซึ่งทุกคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ที่เป็นไอเดียหรือเป็นการคั่วก็จะเป็นหน้าที่ของผมอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเราคิดแล้วเราคิดว่ามันมันน่าสนใจแล้วทุกครั้งที่เรามีไอเดียที่น่าสนใจแล้วเราปล่อยไปครับตลาดก็จะแบบตอบรับเป็นอย่างดีอะไรเงี้ย
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
มันมีหลายมิติมากเลยครับคือถ้าบางคนกินแล้วคิดตามอ่ะก็จะนึกถึงกลิ่นตีนด้วยแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมันไม่มีกลิ่นตีนในในกาแฟที่แบบเราคั่วเสร็จแล้วแล้วก็ชงเสร็จแล้วอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกกันว่าประมาณเดือนกรกฎาคมที่เราเปิดตัวครับเราไปเปิดตัวในงาน Thailand Coffee Fest คร่าวๆคือวันนั้นเนี่ยภายในงานสี่วันเราขายได้ประมาณสามร้อยถุงก็ถือว่าขายได้เยอะมากๆสำหรับกับเมล็ดกาแฟนะครับสองร้อยกรัมในงานเนี่ยมีคนสมมุติผมตีเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันนะมีคนมาลองดมกลิ่นตีนเนี่ยร้อยคนแล้วก็ทุกคนก็คือหน้าหยีทุกคนนะ คือถ้าถ้าย้อนไปดูใน ไอ จี ของร้านก็จะโหจะมีคลิปหนึ่งที่ลงว่าคนดมแล้วมันเหม็นตีนจริงๆอ่ะแล้วก็พอคนดมหนึ่งร้อยคนเนี่ยได้ลองชิมหนึ่งร้อยคนตัดสินใจซื้อประมาณเก้าสิบห้าคนก็คือเขารู้สึกว่ามันรสชาติมันถูกใจเขาอะไรเงี้ย
ราคาของกาแฟกลิ่นตีนอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองร้อยกรัมครับเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยฮะประมาณนี้ใช่
แล้วที่ร้านเนี่ยครับนอกจากกาแฟกลิ่นตีนแล้วนะครับยังมีกาแฟอื่นๆที่สะดุดหูสะดุดตาลูกค้าอีกไหมครับ
ปีที่แล้วก็คิดถึงสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือสิ่งที่สามารถดึงสายตาคนเข้าไปอยู่ที่แพคเกจจิ้งได้เลยก็คือเป็นซองนมครับผมก็จะเอารูปหน้าอกผู้หญิงที่เป็นที่มีความน่ารักน่ามองไปเป็นซองกาแฟแล้วก็เขียนรายละเอียดกาแฟนะครับซึ่งซองนมเนี่ยจะเป็น product ที่ทุกคนรู้จักก็จะมีเก้าแบบแล้วก็แต่ละเดือนผมก็จะเลือกกาแฟไปลงเช่นเอธิโอเปียโคลัมเบียกาแฟไทยกาแฟเคนยาอะไรก็จะมีหลายตัวให้ลูกค้าได้เลือกอันนี้ก็เป็นกาแฟแพคเกจจิ้งที่ทุกคนรู้จักนะครับ
โอ้โหเห็นแพคเกจจิ้งของกาแฟซองนมแล้วนะครับน่าดูอืมน่ากินมากเลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากสั่งกาแฟกลิ่นตีนหรือว่ากาแฟซองนมเนี่ยก็สามารถสั่งได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผม กาแฟเรียก coffee ส่วนตัวพี่แฟนไม่มีเรียกว่าโสด